ก็วันนี้ครับเราได้คุยกับอาจารย์จตุรงค์จงอาษานักวิชาการด้านเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ
อืม
ซึ่งอาจารย์จตุรงค์เนี่ยเขามองว่า พิธีกรรมที่เขาเห็นในคลิปเนี่ยของอาจารย์แมนมองว่ามันเหมือนกับเป็นการทำคอนเทนต์นะมากกว่าจะเป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ตามความเชื่อ
ผมเป็นคอนเทนต์เหรอ
เชื่อว่าเป็นแบบนั้นเพราะดูแล้วเนี่ยเอ๊ะแต่ก่อนเคยเห็นวิชาเมตตาสายมหานิยมมหาเสน่ห์ก็ไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้
อืม อืม
และนอกจากนี้อาจารย์จตุรงค์เขายังเตือนด้วยระวังนะระวังโรคติดต่อ
อ๋อติดเชื้อ
โอ้เพราะคุณเอาปากของคุณไปสัมผัสบริเวณตรงนั้นนะครับ
<chuckles> เออ
นายจตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาปัจจุบันยังเป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการศาสนาด้วยให้ความเห็นเรื่องนี้ครับบอกว่าหลักคัมภีร์พุทธไม่เคยมีการสอนเรื่องการลงนะ แต่พิธีกรรมความเชื่อนี้มีรากฐานมาจากลัทธิพราหมณ์สืบเนื่องมาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ส่วนใหญ่จะลงบริเวณใบหน้าแต่การที่อาจารย์แมนเข้าไปทำพิธีลงนะตามก้นตามของลับ อาจเป็นคอนเทนต์มากกว่าความเชื่อหรือไม่ ยิ่งมีการใช้ปากกับบริเวณที่ลงนะก็ยิ่งดูแปลกๆอาจเป็นศาสตร์ท้องถิ่นของอาจารย์แมนก็เป็นได้ เบื้องต้นไม่ได้ห่วงคนจะหลงเชื่อ แต่อาจารย์จตุรงค์เขาบอกผมห่วงเรื่องโรคติดต่อมากกว่าเพราะมันมีการสัมผัสกันในที่ที่มันไม่เหมาะสมครับ
คือข้อควรระวังในฐานะที่ผมทำงานอยู่มูลที่ เอช ไอ วี เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งที่เจอเนี่ยมันมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะไวรัสตับอักเสบฝีดาษลิงหรือแม้กระทั่งหูดหงอนไก่ของเหล่านี้มันมันมันติดได้จากเรื่องพวกนี้จริงๆนะถึงเข้าใจว่าคุณทำพิธีอ่ะแต่คุณก็ต้องรักษาความสะอาดถ้าคุณไม่รักษาความสะอาดเนี่ยจริงอยู่มันไม่ติดเอดส์หรอกอีกแค่ลงลิ้นน่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปไวรัสตับอักเสบเอ่ยฝีดาษลิงเอ่ยหรือแม้กระทั่งเอ่ยหูดหงอนไก่เอ่ย เอช พี วี เอ่ยเนี่ยมันมันทำให้มันทำให้เสี่ยงต่อการกระจายตัวของโรคได้ถ้าผมฝากถ้าผมจะฝากอาจารย์แมนผมฝากเรื่องพวกนี้
หมายได้ตัวคนเท่าไหร่
นี่ฝากเรื่องโรค
อืม
ขณะที่อาจารย์พระพยอมกัลยาโนครับเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
อ่า
ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับบอกว่าพิธีลงนะของอาจารย์แมนมองว่าเป็นพิธีลามก วิปริตวิปลาสไม่ใช่ทางดับทุกข์ ขอให้อยู่ในหลักศีลสมาธิปัญญาจะดีที่สุด ถ้าทำพิธีแบบนี้เอาเวลาไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์จะดีกว่า การลงนะของลับคนปกติเขาไม่ทำกันครับ
คนที่ทำก็ ไปลูบไปคลำไปเอาก้นจูบก้น ไอ้คนที่ยื่นก้นให้เขาทำ เรียกว่าผีเน่ากับโลงผุพอๆกัน ต่างคนต่างอยู่ในสภาพที่ เชื่อถือในสิ่งที่ มันไม่เป็นทางดับทุกข์ อย่างมากก็เป็นแค่อุ่นใจว่าได้ทำแล้วสบายใจ แต่มันไม่เป็นทางดับทุกข์ได้เลยเผลอๆ ถ้าทำเพื่อจะให้เกิดเสน่ห์ เกิดความรักความใคร่ มันยิ่งตกต่ำหนักเข้าไปอีก
หมายได้ตัวคนเท่าไหร่
คือพระพยอมเนี่ยท่านบอกว่าการกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ยแทนที่จะดับทุกข์กลับไปก่อทุกข์ด้วยซ้ำ ไปเป่าก้นให้มักมากไปด้วยตัณหา ยิ่งไปเป่ายิ่งเพิ่มราคะโมหะมากขึ้นเสียเวลาเปล่าๆ
อืม อืม
พระพยอมยังบอกอีกนะฮะคนที่ยังไม่ทำก็อย่าไปทำเลยขอให้อยู่ในหลักศีลสมาธิปัญญาจะดีที่สุดที่เห็นเป็นแค่ศาสตร์หนึ่งทำไปไม่มีทางดับทุกข์ได้สิ้นเชิง
อ่า
อย่างที่บอกฮะมันจะเพิ่มทุกข์ด้วย
เออ มีหลายคนออกมาเตือนในหลายแง่มุมนะเรื่องของทางร่างกาย
ครับ
เรื่องของเอ่อ
สุขานามัย
สุขาอนามัย
ครับ
นะฮะ ถึงแม้จะเป็นความเชื่อก็ตาม
อืม
นะฮะ อ่ะ